นะครับแล้วก็คณะครูที่มาร่วมงานถึงเขตถึงในส่วนของกลุ่มโรงเรียนแม่ใจทุกท่านนะครับแล้วก็เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกเทศมนตรีนะครับนายกเทศของเขาของนั้นสี่คนเนาะคนหลวงบ้านบ้านทุ่งป่าข่าแล้วก็ขาดได้แม่หลวง แม่หลวงแนบทองคำนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆไปใกล้เพื่อนนะครับก็เดี๋ยวท้องจะติดมันแห้งเลย แนบทองคำนะครับ กลับไปที่พระครูประยุทธ์นะครับจริงๆถ้ามีแนบทองคำได้ ท่านพระครูคงจะได้แนบทองคำหลายกิโลของนะครับ ก็เป็นตนบุญนำเนี่ยทุกอย่าง แล้วก็ จังฟ้อนนะครับวันนี้มา เปิดห้องว่ามาฟ้อนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับก็เป็นเรื่องนะบุญที่เรามารวมกันและเข้าร่วมพิธีข้างหลังคุณตัวเองเนาะน้องๆนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับดีใจนะครับที่ว่าเราได้ผมได้มาร่วมกิจกรรมบวชป่าเป็นปีที่สอง ปีก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยที่อย่างก็ปลายเขาบอกนะ ป่าสอบศพ มันก็คือที่หน้ามาไหลจู้กันเนาะ บวชป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เห็นผ้าเหลืองนะครับได้เข้าไปพอรับไปพออยู่ผ้าเหลืองก็ยังอยู่นะครับแต่สีอาจจะเหมือนต้นนั้นเก่าไปละนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็เป็นปีแห่งปีหนึ่งนะครับที่สืบสานรักษาต่อยอดประเพณีอันดีงามนำโดยท่านพระครูนะครับได้มาที่โรงเรียนทุ่งป่าข่าซึ่งเป็นสถานที่โรงเรียนที่ มีลิ้นจี่ต้นแรกนะครับปีนี้วันก่อนท่านมนตรีธรรมนัสได้มาพบปะพี่น้องเราที่ ไม่ใจของเรานะครับก็ได้มีหลายคนหลายท่านได้เสนอและเดี๋ยวท่านจะมาพัฒนาแห่งหลายอย่างและสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะคุยกับทีมนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาผมก็คือว่าเขาจะจัดงานลิ้นจี่เขาจัดมาได้ประมาณ ปีที่สามละปีนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยจะจัดที่ ในเมืองพะเยาแต่สองปีหลังห้อยหลังของมันเนี่ยเขาว่าลิ้นจี่มันอยู่ในใจไปจัดพะเยาพุ่น นะครับ เขาต้องมาจัดที่แม่ใจและอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจะไปจะมาต้องมากินจูตี เดี๋ยวนี้เพราะว่าอยู่ที่ไหนร้านกาแฟเนาะคุณแม่เนาะ มันดีมันงามเขาถึงเข้าไป มันต้องไปติดถนนนะเพราะฉะนั้น ลิ้นจี่ปีนี้จะมาจัดตีแม่ใจเช่นเดิมแต่จะจัดให้มันใหญ่ขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่า ต้นลิ้นจี่ตรงเนี้ยเขาจะมีกิจกรรมอย่างเดิมทีที่ท่านนายก เทพกับทางสทนะครับรองนายกของโรงพยาบาลก็จะจัดแต่มันติดปัญหาในเรื่องของระเบียบกฎหมายเนาะหลายอย่างนะครับแต่เดี๋ยวลองดูวันนี้เดี๋ยวผมจะของบจากอตกว่าจะหนุนเสริมจะได้เดี๋ยวฝากปหลวงกับท่านนายกลองคุยกับท่าน ของนรงค์อยู่นะครับว่าเขาเนี่ยจะได้แล้วคือมันเป็นประเพณีสืบทอดนะครับ ไอ้ที่เปิด ที่ ตลาดบีบีก็เปิดไปส่วนนี้เขาก็จะทำดีกว่าท่านนายกเนาะเดี๋ยวลองไปคุยกันนายกจะขอ งบประมาณส่วนหนึ่งจากอตกเพื่อมาหนุนเสริมอันนี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปเปิดที่ปุ่นนะครับก็อันนี้คือเจตนาที่เขาจะทำและเรื่องหนึ่งนะครับที่อำเภอแม่ใจเขากำลังขับเคลื่อนนะครับหกรักหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ก็คือหกรักของเขาก็คือหนึ่งรักดินนะครับรักน้ำรักป่ารักชีวีรักสิ่งแวดล้อมและอันสุดท้ายคือรักแม่ใจอันนี้ขาดไม่ได้เลยต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันรับประโยชน์ซึ่งรักดินเนี่ยเราได้คิกออฟไปละวันก่อนเมื่อวันที่แปดนะครับมีการทำเสวียนทำ ป้องกัน พี เอ็ม จุดสองห้านี่คุณหมอตัวเองว่า พี เอ็ม จุดสองห้าเขาสังเกตไม่แรงนะครับด้านหลังเขานี่กระเป๋าเลยนี่ นะครับจริงๆต้องห้ามเผานะครับแต่ตรงช่วงนี้เป็นยังเป็นว่าบริหารจัดการ เชื้อเพลิงได้อยู่แต่นับตั้งแต่วันที่สิบห้านี่ไผ่เผาก็ได้นะครับตุเจ้าก็เผาก็ได้นะครับหลวงพี่หลวงพ่อจับหมดนะครับบ่ไว้ใครสักคนนะครับเพราะว่าเขาเป็นภาคีเครือข่ายแล้วนะครับก็ต้อง รณรงค์ตุเจ้าเลย กวาดล้างวัดป๊อกนี้นะที่นี่ได้นะครับมันจุ่มจุ่มรวมก็ต้องจับหมดนะบ่ได้นะหลวงแม่ของเขา ปล่อยให้พระครูประยุทธ์ในร้านนาหนาเผาจะจับคนแรกมาทองคำถือว่าได้ทำหน้าที่นะครับอันนี้ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็รักต่อไปรักน้ำนะครับวันก่อนเรามีการทำความสะอาดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดพะเยาเขามีสองที่ตอนนั้นมีที่แม่ใจในขุนน้ำแม่ปืมนะครับแล้วก็ที่ อำเภอปง นะครับเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เดียวก่อนวันที่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็จะมีการรวบรวมน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับไปรวมเป็นมณฑลพิธีที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นน้ำในขุนน้ำแม่ปืมอำเภอแม่ใจเขาก็จะเป็นตัวแทนเป็นส่วนหนึ่งของน้ำพุทธมนต์ที่จะไปรวมที่มณฑลพิธีที่กรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่วนที่สองเขาก็ได้ไปทำ ฝายนะครับโดยเจ้าคณะตำบลแม่ซุกรองเจ้าคณะอำเภอเราเป็นเก้าเป็นเงาที่ อบตแม่ซุกที่บ้านแม่ซุก ครับคลองแม่ซุกเขาทำไปสองฝ่ายเพราะเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวคล้ายๆกับคลองแม่คาจังหวัดเชียงใหม่นะครับต่อไปพี่น้องพะเยาเขาก็ต้องไปถึงคลองแม่คาไปแล้วต้องขนาดปิดแม่เรื่องยังสาบกินอยู่นะครับแต่ถ้าคลองแม่ซุกนี่ไปสร้างซุกกันที่นั่นตอนนี้เขากำลังระดมทำความสะอาดกวาดภาพอย่างเยอะแยะนะครับอันนี้คือรักน้ำนะครับรักป่าวันนี้เป็นวัน kick off ของเรานะครับก็คือนำโดยตำบลเข้มแข็งตำบล สีถ้อยนะครับทางท่านคณะการได้ นำร่องคัดเลือกที่นี่เป็นตำบลเข้มแข็งเพราะมีตนบุญพระครูประยุทธ์เป็นเก้ามีท่านนายกนายกเทพ ของนั้น สีทนพร้อมกับ พ่อหลวงแม่หลวงในตำบลเนี่ยภาคีเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับคณะสงฆ์องค์เจ้าครูต่างๆนะครับเป็นตำบลเข้มแข็งที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้เรามา kick off รักป่ากัน นะครับโดยการบวชป่าโดยสวนพฤกษศาสตร์ที่นี่นะครับของโรงเรียนทุ่งป่าคาแล้วก็ น้อมนำในการสืบสานรักษาต่อยอดและก็เดี๋ยวจะมีการสืบสตาน้ำตัวเอง เรียบร้อยแล้วเนาะ คนก็เนี้ยละคนนี่ลืมไม่ได้นะครับสืบชะตาเพราะคนต้องเป็นคนขับเคลื่อนทุกอย่างน้ำหนองปลาและเดี๋ยวช่วงหน้าฝนเขาก็จะปลูกปลาเพิ่มที่ปากเลาะปลาแดงแล้วก็ ในส่วนของหนองทรายของเรานะครับ รักชีวิตก็คือปลูกผักปลูกไม้ต่างๆอย่างในหลวงในทองคำเนี่ยในหลวงปอแก้วเนี่ยนำเป็นเก้าแล้วและเดี๋ยวทางราชการจะไปหนุนเสริม ทุกตำบลหมู่บ้านทำแล้วทำเห็น ทำต่อไปนะครับส่วนรักสิ่งแวดล้อมก็ในส่วนของเขาทำขยะนะครับในส่วนของเสวียนก็ดี ขยะเปียกลดโลกร้อนก็ดีนะครับอันนี้คือสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีงามและปลูกป่าให้เขียวสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นและรักสุดท้ายก็คือรักแม่ใจอย่างที่ผมพูดไปต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ ร่วมกันรับประโยชน์นะครับอย่างทางฟอดนี่ก็ฮักแม่ใจนะเพราะเป็นอัตลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของ คนล้านนาเนาะ ใครมาก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ฟอดก็รำแล้วมีความสุขโอ้ว่า เป็นทางอำเภอได้เจิญไปไหว้บวงสรวงวันที่สิบแปดนี่ก็ไปเลยนะครับก็เป็นอย่างไปกี่ชุดก็ไปได้หมดเพราะว่าเขาไปสักการะหลวงพ่อ บุรพกษัตริย์ของเราเจ้าเมืองเก่าของเราก็คือหลวงพ่อ คำแดงนะครับเจ้าหลวงคำแดงของเรานะครับก็ไปฟ้อนไปลำถวายเพื่อเป็นสิริมงคลตัวนะครับวันที่สิบแปดนะครับช่วงเจ้านะครับอันนี้คือกิจกรรมรักในใจ เขาจะดำเนินการกันร่วมกันคิดอยู่ด้วยกันและสำคัญที่สุดคือความสามัคคี นะครับเปิดบอกว่าบ้านเมืองไหนถ้ามีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ้านนั่นเมืองนั่นก็จะพัฒนา ไปสู่อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการดำเนินการพกรักหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของอำเภอแม่ใจของเราก็เชิญชวนทุกภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะวันนี้ท่านผอมาหลายท่านนะครับก็ช่วยประชาสัมพันธ์กับน้องๆนักเรียนนะครับได้รับรู้รับทราบในการขับเคลื่อนของเราตัวเพราะว่าทุกภาคีเครือข่ายเขาต้องเดินไปด้วยกัน จะแค่ภาคีเครือข่ายใดภาคีเครือข่ายหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้ยังสื่อมวลชนเนี่ย G-Folk คุณหมอสุรพลนะครับมาตลอดและตอนนี้อำเภอก็เปิดช่องทาง เปิดห้องประชาสัมพันธ์นะ ได้ไปแข่งกับใครนะครับแต่เราอยากจะเปิดช่องทางประชาสัมพันธ์ให้มันนักๆคือคนได้เข้าถึงข้อมูลเพื่อปลุกพลังความคิด ปลุกพลังความร่วมมือของส่วนราชการ นะครับบ้านเราเราจะสังเกต เห็นข้างบ้านเนี่ยเขาก็อยากเนี่ยตัวถูกครับเพราะนั้นการประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมาต้องขอบคุณถึง G-Folk ถึง คุณหมอสุรพลเนาะที่รับพันแถวนี้นะครับตรงนี้เครือข่ายอะไรของเปิดเขาก็ช่วยกันนะครับเปิดห้องว่าระเบิดจากข้างในทุกอย่างถ้าระเบิดจากข้างในนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปเองถ้าเขาหวังกับคนข้างนอกเนี่ยมันอิดนะครับเราต้องระเบิดจากข้างในก่อนถ้าระเบิดจากข้างในถ้าข้างในเข้มแข็งเดี๋ยวข้างนอกก็จะตัวมาเองนะครับอันนี้คือการพัฒนาที่ผ่านมาต้องขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะพระสงฆ์พระเจ้า คณะหัวหน้าส่วนนายกท้องถิ่นท้องถิ่นคณะครูน้องน้องนักเรียนแล้วก็เครือข่าย เป็นห้องว่าจังฟ้อนต่างๆนะครับอสมต่างๆที่ช่วยกันขับเคลื่อนแม่ใจมาถึงระดับนี้นะครับเขาทำตั้งแต่โครงการ บริหารจัดการน้ำสืบสานรักษาต่อยอดนะครับทำฝายพันกว่าฝายนะครับมีขอปูนมือที่ ประธานอสมเนาะประธานฝายด้วยนะ แกเหมือนแกฝายบอกว่านายครับเขาขอปูนมาแหมปีนี่คือเปิดหอกออกแข็งมันดีครับเก็บน้ำเก็บอย่างได้ผมไม่เห็น ของเองก็ไม่หลวงที่เขาทำกันนะ เมืองหลวงน้ำเต็มหมดถูกต้องประธานปูนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้คือ ที่เราทำมาโครงการต่อไปก็คือบริหาร รักดินนะครับดูแลบำรุงดินหน้ากิจกรรมต่างๆและปีนี้เขาก็มาทำพกรักพกเรานะครับมันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเขาขาดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายด้วยช่วยกันถ้าบ่มีทุกท่านในวันวานะครับและวันนี้วันพรุ่งนี้ใจก็จะมามีเช่นเดียวกันนั่นก็ฝากทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะสงฆ์คณะผู้จัดงานต่างๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านผอ.รงค์สารเหลียวกับคณะครูผู้บริหารโรงเรียนทุ่งป่าข่าที่จัดกิจกรรมดีๆตรงนี้เรากับ kick off ถือว่าวันนี้เป็น kick off รักป่าในโครงการพกรักพกรอบของเรานะครับส่วนบุญคนเราเขาครับจาก พระครูไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ร่วมกิจกรรมกันในการบวชป่ากันต่อไปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ลำดับต่อไปเจ้าเรียนเชิญท่านสุวัฒน์โยปัญญาเจ้ารองผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งขึ้นมาพบปะกับทุกท่านเจ้า
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับท่านนายอำเภอนะครับท่าน ตลอดจนผู้นำท้องถิ่นท้องถิ่น ที่อยู่ ตำบลสีถ้อยนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมได้รับมอบหมายนะครับจาก ผู้อำนวยการสำนักงานเขต การศึกษานะครับประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งท่านดรสมชายคำพวงนะครับมาเป็นตัวแทนในการ ร่วมกิจกรรม บวชป่าในวันนี้ครับซึ่ง จากการที่ผมนะครับได้รับผิดชอบนะครับรองเอเรียของอำเภอแม่ใจทั้งหมดสิบแปดโรงเรียนนะครับก็ได้ มาเห็นโรงเรียนบ้านทุ่งป่าคานะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามที่สี่นะครับเพราะผมมาดำรงตำแหน่งได้ห้าเดือนนะครับมาจากอำเภอเชียงคำก็ก็เห็นนะครับพัฒนาการนะครับที่ ท่านผอเนี่ยมาเข้ามาบรรจุมาพร้อมๆผมนะครับท่านรณรงค์เนี่ย เข้ามาพร้อมๆกันนะครับก็เห็นว่าท่านรองผมจะพัฒนาแต่สิ่งที่ผม เห็นนะครับก็คือต้นลิ้นจี่ต้นแรกของแม่ใจเนี่ย มี ต้นตะเคียนขู่นะครับซึ่งมันน่าจะทำเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอแม่ใจได้ก่อนจะขึ้นป่าปูเลาะนะครับคนน่าจะมาแอวตรงนี้ได้นะครับวันหนึ่งท่านเห็นเกาหลีก็ครับเกาหลีเนี่ยเขาจะเอาพวงกุญแจแล้วก็ หลังจากเน็บกุญแจแล้วเขาจะเอาพวงกุญแจขว้าง เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับที่แสดงถึงความรัก ถ้าใครอยากมีความรักที่มั่นคงและยืนยาว เติบโตได้เหมือนต้นตะเคียนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่คนอย่างน้อยนะครับอย่างที่นายว่าต้องระเบิดจากตั้งไหนก่อนก็คือคนแม่ใจเขาต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานของเขาในวันตั้งหน้าที่จะสืบสานต่อยอดสิ่งที่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นรุ่นคนก่อนๆเปิดได้เปิดได้ ทำไว้แล้วก็ลูกหลานในวันตั้งหน้าก็สืบทอดสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องได้ได้ ได้ทำไว้นะครับหวังว่าในอนาคตตั้งหน้านะครับ บ้านทุ่งคาครับนายผมคิดว่าเขาอยากเห็นต้นลิ้นจี่ต้นแรกของจังหวัดพะเยาและก็ต้นตะเคียนขู่ซึ่ง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งตีของอำเภอแม่ใจและก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกปีหนึ่งของวงการการศึกษาครับขอบคุณป้าเพียงนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า ลำดับต่อไปเจ้าขอเรียนเชิญท่านดาบตำรวจเทศสงวนปานสุวรรณเจ้า นายกเทศมนตรีตำบลสีถ้อยเจ้า ขอเรียนเชิญเจ้า
นมัสการ พระคุณเจ้า เจ้าอาวาสวัดศรีประชุมเจ้าคณะตำบลศรีถ้อย ท่านนายอำเภอแม่ใจที่เคารพ ครับผม เอ่อเดิมทีผมก็ได้มาร่วม ตัวหลายครั้งนะครับแต่ในช่วงหนึ่งนะครับที่ได้ เอ่อห่างหายไปนะครับอาจจะได้ โควิดนะครับแต่ตอนนี้ก็ท่านผอ.ณรงค์นะครับก็ได้ปรึกษาผมตลอดนะครับว่า อยากจะให้ผู้ อนุรักษ์สืบชะตา รุ่นใหม่นี่นะครับเออเป็นส่วนพฤกษศาสตร์ ครับเนื่องจากผอ.ณรงค์ ได้มาดำรงตำแหน่งผอ.ที่โรงเรียนนี้ใหม่นะครับจากการดำเนินการก็อาจจะ ผสมบูรณ์นะครับ ซึ่งท่านก็ ขออภัยที่ตรงนี้นะครับแต่ผมเองก็เพราะว่าผมให้กำลังใจนะครับอยากให้มีการต่อเนื่อง นะครับถ้ามันมีการต่อเนื่อง มันจะเกี่ยวกับการ อุดหนุนนะครับซึ่งผมก็คิด และก็บอกให้ท่านผอ.ตลอดว่าถ้าท่านได้ทำต่อเนื่อง ผมยินดี จะบรรจุในเขตบัญญัติเพื่ออุดหนุนงบประมาณ การทำกิจการโครงการนี้